สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นจัดประกอบพิธีวางพานพุ่มสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติ พร้อมกับมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สมาชิกสหกรณ์จังหวัดด้วยนะคะ ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ที่บริเวณลานพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยที่ด้านหน้าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นค่ะมีการประกอบพิธีวันสหกรณ์แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยมีนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานนำพนักงานเจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น และสหกรณ์ในสังกัดทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ประกอบพิธีวางพานพุ่มสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยค่ะ โดยนายวัฒนศักดิ์จังจรูนประธานกรรมการชุมชนสหกรณ์การเกษตรขอนแก่นจำกัดก็กล่าวนะคะว่าเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ และในปีนี้ค่ะสหกรณ์ไทยก็ครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปีด้วยนะคะ ขบวนการสหกรณ์ในขอนแก่น สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีมติร่วมกันกำหนดการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมถวายเป็นสักการะและปลูกจิตสำนึกให้สมาชิกสหกรณ์และครอบครัวเกิดความรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อรำลึกพระกรุณาธิคุณในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย รวมไปถึงสนองพระปณิธานในการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการประกอบพิธีทางศาสนาและพิธีมอบโล่ใบประกาศเกียรติคุณ รวมไปถึงเงินช่วยเหลือแก่สมาชิกสหกรณ์การเกษตรค่ะ โดยแบ่งเป็นการมอบโล่ในโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์จำนวนสองแห่ง ประกอบด้วยสหกรณ์เครดิตยูเนียนอำเภอพระยืน และสหกรณ์การเกษตรหนองสองห้องค่ะ รวมไปถึงมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ฝ่ายจัดการสหกรณ์เกษียณอายุที่ปฏิบัติงานในสหกรณ์โดยไม่มีข้อด่างพร้อยจำนวนสามรายนะคะ ก็มีนางสุปันพานสิทธิ์ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบ้านฝางจำกัด นางพิมลพันธ์ตุลชัยภูมิ ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรหนองหวายจำกัด และนายเจเรียงชำนิกุล รองผู้จัดการฝ่ายการตลาดสหกรณ์การเกษตรหนองหวายจำกัดด้วยนะคะ รวมทั้งได้มีการมอบเงินช่วยเหลือด้านหนี้สินให้กับสมาชิกเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระหนี้สินของสมาชิกจำนวนกว่า เก้า ล้านบาท จำนวน สามหมื่นห้าร้อยเก้า รายนั่นเองค่ะ
สำหรับในจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยนะครับมี สองร้อยสี่ สหกรณ์นะครับมีสมาชิกมากกว่า สามแสน คนนะครับก็ ใช้กิจกรรมของสหกรณ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งแต่เกิดจนตายนะครับจะใช้วิถีสหกรณ์ตลอดนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ ประกอบอาชีพด้านการเกษตรด้านการออมทรัพย์เนี่ยนะครับก็นำวิถีการของสหกรณ์ไปใช้เพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนนะครับ